จันโท ปัณณะระโส
เก็บได้เด้อ เก็บได้เด้อ
โอ้ย นะ ประจำเลยนะ
อ๋อ กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพบ่ ยุน
โอ้ สวัสดีค่ะ
โยธาประสิทธิ์นะครับ พร้อมด้วยพระคุณเจ้าวัดอาเลาะของเรานะครับ ที่ท่านได้มาร่วมในพิธีงานฌาปนกิจศพของคุณอุมาพร แซ่อึ้งในวันนี้
Vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā Jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare.
มารอบที่รอบเฮ้ย
นี่
เจ้าหมดเลยเนาะ ตา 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 หมดเลย
อะไร ฮะ
ตามไม้มา ตามไม้มา
ตึก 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 น้ำ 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 ตึก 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 กันนะ
กินข้าวเลย ลูกป้อนแล้วนี่ ป้อนกับให้ด้วย
จุกแล้วมั้ง จุกแล้ว
อันตัง อันตัง
ล้างกระดูก
เอามือสาวๆ
สาวขึ้นอ่ะ
นะ อะไรนะ
ยกตุงตอนไหน
ไม่ได้ยกหรอกมั้ง
เขาได้ยกตุงไหม
ไม่ได้ยก
อยู่
รวมกันหมด